สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้ำแตงก็อยู่บ้านแม่ถานะคะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้น้ำแตงก็กำลังจะเป่าน้ำมนต์บ้านรดน้ำมนต์เรือนให้คุณแม่ถานะคะ ตอนนี้ก็ให้พ่อชาญนะคะ มายกขันน้ำมนต์นะคะ ไหลยหันดากมาไหมล่ะ ตักพีดลูก <laughs> ในคู่แม่ลูก ตักในอ่าง ขอบ้านให้แม่ถาด้วย เดี๋ยวไปขอบ้านให้แม่ถานะคะแม่แม่
วนวนวน ไอ้กินนมไหมกินนม
<laughs>
ไปลูกขามันจับลง
จุบจุบเอานะคะแม่แม่
กินนมกินนม
โอ้โอ้โอ้ เคาะทีเดียวเองขอให้มันทอดสามแหน่
ไปกันดีลงดีลง
เห็นแบงค์ม่วงก่อนนะคะแม่แม่เลยเคาะทีเดียวนะคะ จะให้น้องให้ให้พ่อชานขึ้นน้องน้ำแตงนะคะ
นี่เราก็เคยขึ้นครั้งแรกนี่
ฮึบ <laughs> แตงเฮ็ดดีๆเด้อ
โฟโต้หน้าโฟโต้
<laughs>
ใจไปถาเนี่ย
เออ
ใหญ่บัวเป็นขี้สางเลย
แล้วมือนั่งกับว่านั่งนั่งมือมือเล่นน้ำอ่ะ
ถอยนายถอย
คืออะไรวะ จำจำไม่ได้แล้ววิธีบังคับอ่ะวิธีนั่นน่ะ
<laughs> ป้าไปใส่ล่ะ <laughs> น้ำแตงจะพาพ่อชานไปใส่ ถ่ายรูปให้แม่ณัฐาชมนะคะแม่
ใจลั่นไพ่นะ
นี่
มันนั่งมันอยู่อยู่มาทางไหนทางมามุมจังบ่บ่มีแสง
บ่เก่งเฮ็ดจังได
เออนั่นเออนั่นคือไม่ถอย
เออใช่
โอ้ยให้จับซะเนี่ย
โอ้ ย่านเนาะ
เออสวยเว้ย
ธรรมดาเคยนั่งง่ายอยู่เคยนั่งง่ายอยู่
เอาเขาไปพุ่นนะ
นางงาม
เข้าไป
ขี้สาง
ไปหันในไทยนะ เอาไปเลย
เก็บรูปภาพนะคะแม่แม่
ตามรถผมเลี้ยงครับ
เนี่ยกล้องเนี่ยกล้องเนี่ย
เอาแล้ว
ให้เรามาเพื่อ
เขาก็รับไปเนี่ยเดี๋ยว
หัวใจด้วยน่ะ
ไปเลยไปเลยเป้วิ่งไปเร็วแม่อู้เร็ว
มามาบดมูเร็วเร็ว
มาโพดมาถ่ายลงโพด
เดี๋ยวขออนุญาตเก็บรูปภาพก่อนนะคะแม่แม่
ทีมงานทีมงานนี่ยังก่อน
เก็บรูปภาพแล้วนะคะ
บอดดิบอด
<laughs> ควันมอส สวย
ทำไม่ดีท
ฮะ นี่เฮ้ยเก่งเก่งพ่อชานบอกน้ำเต้งเก่งเก่งโอ้ขั้นขั้นขั้น <laughs> เออเฮ็ดกูหลุนอยู่ยังวะ เออ <laughs> น้ำแตงทำอะไรเนี่ยน้ำแตง เล่นอะไรน่ะน้ำแตง ดีใจพ่อชานขึ้นหลังน้ำแตงบอ น้ำแตงอยากกินซอยจูเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปบ้านดาบกล้วย
<laughs>
นี่ตัดได้เด้อสายนี่มันนั่นน่ะ แต่ว่าอ้อยหูอยู่นี่ก็มี
แตงมาสวัสดีแม่แม่ๆก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ นี่ครับ
ครับดิครับครับดิครับเยี่ยมอุ๊บเยี่ยมอ่ะ
<laughs>
เยี่ยมดิเยี่ยมเยี่ยมไหนเยี่ยมไหน บนบนครับดิครับเยี่ยม เต้นโชว์ด้วย โยกขาดิ
จีโชว์สเต็ปก่อน
เอาบ่ตัวมือมือเดียว
โอ้ยอยากลกงา
เนี่ย มากินมันอยู่ในข้าวกันไหนเราเห็นหรอ
ค่ะ ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณคุณแม่ถากับอาหารมื้อเย็นนะคะแม่แม่ ก็ อบอุ่นมากๆเลยนะคะ ต้องขอบคุณแม่ถามากๆเลยนะคะ ที่ เลี้ยงอาหารเย็นของทีมงานพายน้ำแตงนะคะ ยังไงก็ ต้องขอกล่าวลากันไปก่อนนะคะ ยังไงฝากแม่ๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่องพายน้ำแตงด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ